ทางลัดวิธีเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดทั้ง 8 วัน คนที่เกิดวันอังคารค่ะ พระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารนั่นก็คือพระปางสายญาตินะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่บูชาทางด้านองค์เทพนะคะ ก็จะเป็นในส่วนขององค์เทพที่เป็นทางด้านนักรบหนุมาน ท่านกวนอูค่ะ ก็สามารถที่จะบูชาท่านได้นะคะ และทางลัดสำหรับการทำบุญเสริมดวงคนที่เกิดวันอังคารค่ะ การทำบุญสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะณัฏฐ์อยากจะชวนให้ลองทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการถวายจอบเสียม เครื่องใช้ต่างๆนะคะ ที่เป็นทางด้านเกี่ยวกับการใช้แรงงาน อีกอย่างหนึ่งที่ณัฏฐ์อยากให้ลองทำกันดูนะคะ นั่นก็คือการถวายเครื่องครัวค่ะ เครื่องครัวก็สามารถที่จะนำไปถวายวัดได้นะคะ รวมไปถึงการที่เราเนี่ยไปทำงานทางด้านสาธารณประโยชน์นะคะ ใช้แรงงานเยอะๆ เป็นจิตอาสาในการทำงานต่างๆ และที่สำคัญเลย อันนี้ณัฏฐ์อยากจะชวนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนั่นก็คือ การไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ การไถ่ชีวิตสัตว์ที่เขากำลังจะถูกฆ่า การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่ต้องได้รับความทุกข์ทรมานค่ะ สัตว์พิการต่างๆ สิ่งเหล่านี้คนที่เกิดวันอังคารณัฏฐ์อยากเน้นย้ำนะคะว่าให้ช่วยเขาเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ย การเป็นอยู่ของคนที่เกิดวันอังคารจะดีขึ้น และที่สำคัญหากคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยสามารถทำได้เป็นประจำทุกเดือน อย่างเช่น การปล่อยปลาได้ทุกเดือนนะคะ การที่เราช่วยไถ่ชีวิตโคกระบือได้ทุกเดือนเนี่ย ตรงนี้จะช่วยทำให้เสริมให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ สิ่งที่เราเคยถูกเอาเปรียบต่างๆ ก็จะสามารถลดลงได้ค่ะ